ขั้นตอนนี้หิงป๋าแห้งครับ
เผามด เผาแมง เผามอด
กลิ่นป๋าแห้งมันจะหอมออกมาเลยนะครับ กลิ่นป๋าย่าง พริกครับ หนึ่ง <coughs> เจ็ด แปด เก้า ห้า เกลือ โอ้ นักแก่ กระเทียม เม็ดหอมป้อม ข่า ตะไคร้ คนอร์หมูครับ กะปิ ก๋าเรือใบ แล้วก็โซะด้วยน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า พริกแก๋งของเฮาก็ได้มาเป๋นตี้เรียบร้อยครับ หม้อนี้จะแก๋งสะแลใส่ป๋าแห้ง หม้อนี้จะแก๋งอ๊อกป๊าวใส่ป๋าแห้ง น้ำเดือดโบ๊ะๆ แล้วครับ ใส่ป๋าแห้งครับ อันนี้ใส่ไปเกิ่งตั๋ว อะละ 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 เอาหัวไปตวย เกิ่งนึ่ง เพราะจะเอามาใส่เพิ่มเกิ่งนึ่งนะครับ ฮ้อน ฮ้อน ใส่หม้อนี้เกิ่งนึ่ง อะละ ใส่หม้อนี้เกิ่ง ใจ๋ผ่อป๋าแห้งหื้อหน่อยครับ ขอแบ่งน้ำไปล้างครกสักหน่อยนะครับ เทลงไป โอ้ เปื่อยแล้วครับ หม้อนี้เหรอ ผ่อหม้อนี้เหรอ มันนานเปื่อยนะครับ ป๋าแห้ง ก็จะตามด้วยพริกไปเลยครับ อันนี้คือต๋ำไว้นักนะครับ เพื่อที่จะแบ่งอย่างละครึ่ง นี่เกิ่งนึ่ง น่าจะเต้ากั๋นแล้วเนาะ ขอน้ำมาเตียว มะขามครับ มะขาม มะขามส้มนะครับ มะขามส้ม อ๊อกป๊าว อ๊อกป๊าวใส่ไปครับ คนน้อยครับ ปิดฝาไว้ รอมันเดือด มาผ่อแก๋งสะแลครับ แก๋งสะแลนี่ก็เดือดโบ๊ะๆ ละนะครับ ใส่ไปเลย ป๋าแห้งแล้วจ้างมัน โกนเข้าไป น้ำมันน่าจะน้อยไปหน่อย ใส่ไปหน่อยเนาะ รอมันเปื่อย ขั้นตอนต่อไปแก๋งสะแลผมก็จะใส่มะขามส้มแล้วนะครับ ใส่มะขามส้มลงไป มะเขือส้มครับ มะเขือส้ม มะเขือส้มเทลงไป ต้องกวนนักครับ มันจะแหลวครับ เขือส้มจะแหลว ขั้นตอนนี้ก็จะขอจิมน้ำแก๋งสะแลก่อนนะครับ โอเคครับ นี่สะแลนะครับ ต่อไปมาเปิดหม้อแก๋งอ๊อกป้าวครับ นี่คือน้ำแก๋งอ๊อกป้าวครับ ใส่ปลาแห้ง รสชาติกลมกล่อม ต่อไปครับ อันนี้ใส่แก๋งสะแลนะครับ ต้นหอมผักชี ต่อไป แก๋งอ๊อกป้าว ผักปุ้นนกนะครับ ผักปุ้นนก ผักละครับ ผักละ และแล้วแก๋งสะแลใส่ปลาแห้งก็พร้อมรับประทานครับ แก๋งสะแลใส่ปลาแห้งพร้อมรับประทาน และนี่คือหน้าตาแก๋งสะแลใส่ปลาแห้งครับ นี่ครับ ปลาแห้งครับ หอมกลิ่นสะแลมากมาย และก็จะตามมาด้วยแก๋งอ๊อกป้าวครับ ปิดแก๊สนะครับ โอ้โห ถ้าท่านอยู่หน้าหม้อต๋อนนี้นะครับ กลิ่นผักละนี่มันจะหอมคือหอมขึ้น กับกลิ่นผักปุ้นนกนะครับ ตักเลยแล้วกั๋นนะครับ นี่นะครับ ปลาแห้งแหลวย่อยแยบ โด ผมมักกับผักละเนี่ย แล้วก็ความหวานจากอ๊อกป้าวนิดหน่อยครับ และนี่คือหน้าตาของแก๋งอ๊อกป้าวใส่ปลาแห้งครับ ห่อผักละ ผักปุ้นนก ความเปื่อยดู อะ หวาน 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 และแล้วความสวยงามน่ากิ๋นอลังการของแก๋งอ๊อกป้าวใส่ปลาแห้ง ห่อผักละ ผักปุ้นนกนะครับ และแก๋งสะแลใส่ปลาแห้งนะครับ ก็พร้อมกิ๋นพร้อมฉันเรียบร้อยนะครับ หอมผักละตึงๆ ครับ เดี๋ยวเอาข้าวนึ่งข้าวเม่อเลยนะครับเน้อ เน็ต มาครับ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ แก๋งสะแลครับ นี่ เหมาะ อื้อหือ ฮ้อนหลวงๆ อื้อหือ ปลาแห้งครับ ปลาแห้ง จ้ำน้ำแก๋งหน่อย กำแรกนึกว่าจะส้ม ตับครับ กับพริกกับเกลือ สุดยอดมาก ต่อไป แก๋งอ๊อกป๊าวครับ แก๋งอ๊อกป๊าวนี่น้ำมันจะออกหวาน เอานึ่งจุ่มไว้ก่อน จุ่มไว้ก่อน อื้อหือ ลำ อ๊อกป๊าวเปื่อยก่อน อ๊อกป๊าวเปื่อยพอดี ปลาแห้งครับ ลอกปลาแห้งกับอ๊อกป๊าว เด็ดขนาด อยากจะบอกว่า เด็ดขนาด สุดยอด